สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เผชิญกับปัญหานี้อย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราจะมาทำความเข้าใจว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร สาเหตุของการเกิดฝุ่นนี้คืออะไร และที่สำคัญที่สุด เราจะสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มักรุนแรงขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี โดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ เชียงราย และลำปาง ซึ่งบางครั้งค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงติดอันดับต้นๆของโลก ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา พบว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพเกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่อยู่ในระดับสีส้ม ซึ่งหมายถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยในเขตบึงกุ่มมีค่าฝุ่นสูงสุดที่ หกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็ก สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์ประมาณ ยี่สิบห้า เท่า ทำให้สามารถลอยในอากาศได้นาน และเมื่อเราหายใจเข้าไป ฝุ่นเหล่านี้สามารถเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดได้ เนื่องจากขนจมูกไม่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กนี้ได้ นอกจากนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังเป็นพาหะนำสารเคมีอันตราย เช่น โลหะหนัก และสารก่อมะเร็ง ถ้าสารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายของเราในปริมาณที่มากเกินค่าที่กำหนดไว้ จะทำให้มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมาได้ สาเหตุของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สาเหตุหลักของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แก่ การเผาไหม้ การเผาป่า และการเผาในพื้นที่เกษตร เช่น การเผาอ้อยและข้าวโพด การเผาขยะและชีวมวล มาจากการจราจร ควันจากไอเสียรถยนต์ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล มาจากอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม การก่อสร้าง และการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล หมอกควันข้ามพรมแดน มลพิษที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ปฏิกิริยาเคมีในอากาศ การเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารมลพิษทางอากาศ ผลกระทบต่อสุขภาพ การสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ ผลกระทบต่อสุขภาพในระยะสั้น จะมีอาการระคายเคืองตา คอ และจมูก มีอาการไอ หายใจลำบาก อาจจะเกิดผื่นคัน ผิวหนังอักเสบ มีอาการกำเริบของโรคภูมิแพ้ หอบหืด และปอดอักเสบ ผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว มีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็งปอด ผลกระทบต่อโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง ส่งผลต่อพันธุกรรมและการอักเสบในร่างกาย แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราสามารถดำเนินการดังนี้ การป้องกันตนเอง โดยการสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือ เค เอฟ เก้าสิบสี่ เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูง ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศภายในบ้าน หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สูง ไม่ตากผ้าในที่โล่งเพื่อป้องกันฝุ่นเกาะ หลีกเลี่ยงการใช้เตาถ่าน การจุดธูปและเทียนที่ทำให้เกิดควัน การดูแลสุขภาพ ควรตรวจสุขภาพปอดและดวงตาเป็นประจำ ฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบ การแก้ไขปัญหาระดับสังคม ต้องอาศัยความร่วมมือจากทางภาครัฐ เอกชน และประชาชน ในการลดมลพิษร่วมกัน มีหน่วยงานควบคุมการเผาในที่โล่ง และลดมลพิษจากการขนส่งและอุตสาหกรรม ปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพอากาศ และทำข้อตกลงกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามพรมแดน ค่า เอ คิว ไอ และระดับความรุนแรง ดัชนีคุณภาพอากาศ หรือ เอ คิว ไอ เป็นตัวชี้วัดคุณภาพอากาศที่ใช้ค่าของ พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษอื่น ๆ โดยแบ่งระดับของ เอ คิว ไอ ออกเป็น หก ระดับตามผลกระทบต่อสุขภาพดังนี้ ศูนย์ถึงห้าสิบ สีเขียว หมายถึงคุณภาพอากาศดีสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย สีเหลือง หมายถึง คุณภาพอากาศปานกลาง ยังไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากนัก หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ สีส้ม หมายถึง เริ่มมีผลกระทบต่อผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรลดกิจกรรมกลางแจ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย สีแดง หมายถึง ไม่ดีต่อสุขภาพ ควรหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคทางเดินหายใจ สองร้อยหนึ่งถึงสามร้อย สีม่วง หมายถึง อันตรายต่อสุขภาพ ทุกคนควรกำจัดกิจกรรมกลางแจ้ง สามร้อยหนึ่ง ขึ้นไป สีน้ำตาล หมายถึง อันตรายอย่างยิ่ง ทุกคนควรอยู่ภายในบ้าน และปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ เพราะส่งผลต่อสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาว การป้องกันตนเองเป็นสิ่งที่เราทำได้ทันที เช่น สวมหน้ากาก หลีกเลี่ยงพื้นที่ค่าฝุ่นสูง และใช้เครื่องฟอกอากาศ ขณะที่ในระยะยาวต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อลดมลพิษจากแหล่งกำเนิดหลัก สิ่งสำคัญที่สุดคือการติดตามค่าฝุ่นในแต่ละวันผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ เช่น Air Visual เอ คิว ไอ ซี เอ็น หรือกรมควบคุมมลพิษ เพื่อดูแลสุขภาพของตนเองและคนในครอบครัว หากเราทุกคนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และผลักดันมาตรการที่ดีขึ้น เราจะสามารถลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และสร้างอากาศที่สะอาดขึ้นให้กับอนาคตของเราได้ ผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อนักกีฬา นักกีฬามักออกกำลังกายด้วยความหนักแน่นและหายใจเร็ว ทำให้เมื่อออกกำลังกายในสภาพอากาศที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง ร่างกายจะได้รับฝุ่นในปริมาณที่มากขึ้น เมื่อฝุ่นเข้าสู่ปอดในระหว่างการหายใจลึก ฝุ่นเหล่านี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ อาจทำให้เกิดอาการไอ หอบเหนื่อย หรือแม้กระทั่งเจ็บหน้าอกในระยะสั้น นอกจากนี้ในระยะยาว การรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงขึ้น เช่น ปัญหาทางเดินหายใจ ทำให้เกิดโรคหอบหืดและโรคปอดเรื้อรัง ผลกระทบต่อหัวใจ การทำงานของหัวใจอาจลดลงและเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดประสิทธิภาพการฝึกซ้อม เมื่อระบบหายใจทำงานไม่เต็มที่ ผลการแข่งขันและความทนทานของนักกีฬาอาจลดลงได้ ข้อมูลจากการวิจัยหลายชิ้น ระบุว่า การฝึกซ้อมในสภาพอากาศที่มีมลพิษสูง ไม่เพียงแต่ลดประสิทธิภาพของนักกีฬา แต่ยังคงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจและหัวใจอีกด้วย แนวทางดูแลและป้องกันสำหรับนักกีฬา เพื่อป้องกันผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นักกีฬาสามารถปฏิบัติตามแนวทางดังนี้ ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนฝึกซ้อม ควรเช็คค่าฝุ่นในแต่ละวันผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลคุณภาพอากาศ เช่น Air Visual หรือ เอ คิว ไอ ซี เอ็น เมื่อพบว่าค่าฝุ่นสูง ควรลดระดับการออกกำลังกายในที่กลางแจ้ง หรือเลือกเปลี่ยนการฝึกซ้อมภายในอาคารที่มีระบบกรองอากาศที่ดี สวมหน้ากากที่เหมาะสมสำหรับการฝึกซ้อมในพื้นที่ที่มีมลพิษ ควรใช้หน้ากากที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ อย่างไรก็ตาม ควรระวังว่าในระหว่างการออกกำลังกายหนัก บางครั้งหน้ากากอาจทำให้หายใจรู้สึกอึดอัดได้ ดังนั้นควรปรับใช้ตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อม และระดับความเข้มข้นของการออกกำลังกาย เลือกเวลาฝึกซ้อมอย่างเหมาะสม หากเป็นไปได้ ควรเลือกเวลาที่ค่าฝุ่นต่ำ หรือในช่วงเวลาที่มีอากาศบริสุทธิ์มากขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้รับอากาศที่สะอาด และลดความเสี่ยงในการรับฝุ่นเข้าสู่ปอด การดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง นักกีฬาควรมีการตรวจสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจอย่างสม่ำเสมอ หากพบอาการผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์ และปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกซ้อม รวมถึงรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาและสุขภาพ การปรับเปลี่ยนสถานที่ฝึกซ้อม ในกรณีที่ค่าฝุ่นในพื้นที่กลางแจ้งสูง องค์กรหรือทีมกีฬาควรพิจารณาจัดการฝึกซ้อมในสถานที่ที่มีระบบกรองอากาศ หรือในร่มที่มีคุณภาพอากาศดี เพื่อลดความเสี่ยงในการรับมลพิษ การดูแลสุขภาพและป้องกันผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากจะเป็นเรื่องของนักกีฬาแล้ว แต่ยังคงเป็นความรับผิดชอบของโค้ชและทีมแพทย์ ในการวางแผนการฝึกซ้อมและตรวจสุขภาพอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าการออกกำลังกายจะไม่เป็นอุปสรรคต่อสุขภาพระยะยาวของนักกีฬา สรุปส่วนเพิ่มเติม การออกกำลังกายในสภาพที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง อาจส่งผลเสียต่อระบบหายใจและหัวใจของนักกีฬา ซึ่งอาจลดประสิทธิภาพในการแข่งขัน และทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้ นักกีฬาควรตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนฝึกซ้อม เลือกเวลาที่เหมาะสม และหากจำเป็นควรสวมหน้ากากที่สามารถกรองฝุ่นได้ รวมทั้งควรมีการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเฝ้าระวังอาการผิดปกติอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ ความร่วมมือระหว่างนักกีฬา โค้ช และทีมแพทย์ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษาสุขภาพและประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัย หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะคะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีสาระประโยชน์ คุณสามารถช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจในช่อง คุณรู้ไหมว่า โดยการกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลดีๆจากทางเราในตอนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ